ตอกหน้าทนายสายโจรสยามราชรับใช้แก๊งสวาปามสร้างข่าวปลอมโจมตีปตท.สวัสดีมิตรรักแฟนคลับคิง-โพธิ์แดง
ทุกทุกท่าน
หลังจากที่เมื่อวานนี้คิงได้เล่าเรื่องทนายสายโจรตัวใหม่ช่วยเหลือแก๊งคนซั่วในขบวนการโกงปาล์มน้ำมันอินโดนีเซียด้วยการปล่อยข่าวโจมตีผู้บริหารปตท.ซะงั้นที่เขากำลังดำเนินการเอาผิดแก๊งโคตรโกงก็มีหน่วยงานอย่าง ดี เอส ไอ ออกมายืนยันและนั่งยันเลยว่าไอ้ข่าวปลอมโจมตีนั้นเป็นข่าวปลอมเพราะ ดี เอส ไอ ยังไม่ได้สรุปสำนวนในคดีดังกล่าวและยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนวันนี้จึงต้องนำมาเล่าให้ฟังเพื่อจะได้เห็นภาพต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนี้จ้าพี่น้องหลังจากที่คิงได้เล่าว่าไอ้ทนายความสายโจรขายชาติที่ชื่อว่าไอ้สยามราชทนายความฝั่งแก๊งทุจริตโครงการปาล์มน้ำมันของปตท.ที่อินโดนีเซียที่มันได้ไปร้องเรียน ดี เอส ไอ ให้ตรวจสอบเหล่าผู้บริหารปตท.ที่กำลังดำเนินคดีกับแก๊งทุจริตพวกของมันโดยมันนำเรื่องการร้องเรียนมาโจมตีเครือปตท.เฉยผ่านเพจอวตาร
อ่ะภาคหนึ่งหรือภาคสอง
จะบ้ากะละมังอันนั้นมันหนังคนละอวตารมันคือ account ผีที่ไม่รู้ใครเป็นคนใช้ทั้งทั้งที่นายจ้างมันเนี่ยแหละที่โกงมหาศาลและกำลังถูกตรวจสอบแต่มันก็มาให้ร้ายฝั่งที่กำลังจะจับโจรไงล่ะจ๊ะมันได้ปล่อยข่าวว่า ดี เอส ไอ สรุปสำนวนสั่งฟ้องส่งศาลไปแล้วแต่ปรากฏว่าอธิบดี ดี เอส ไอ และโฆษก ดี เอส ไอ ก็ต่างออกมาบอกว่าเป็นข่าวปลอมนะจ๊ะเป็นการนำเอกสารของ ดี เอส ไอ ที่รายงานข้อเท็จจริงและข้อมูลต่างๆให้ศาลอาญาเท่านั้นมิใช่เอกสารสรุปสำนวนเพราะเรื่องนี้ยังอยู่ในการสอบสวนแต่ไอ้เชี่ยสยามราชขายชาติเอามาโจมตีกลุ่มผู้บริหารที่ฟ้องดำเนินคดีคนโกงซะงานแม่ปะโถพวกโคตรโกงสมัยนี้นอกจากจะโกงยับเยินแล้วยังแต่งเรื่องสร้าง story โจมตีฝ่ายที่เขาแจ้งความมันอีกแม่ทำไปได้ไอ้สยามราชมึงอย่าเป็นทนายเลยไอ้เวรมึงแต่งเรื่องได้ขนาดนี้คิงแนะนำให้มึงไปสร้างภาพยนตร์เถอะนะไอสัตว์ สยามราชพิกเจอร์ภูมิใจเสนอพลิกนรกสวนปาล์มล้างผิดทุจริตคืนชีพชีพชีพให้เสียงภาษาไทยโดย
อีแรงดง
แม่ปะโถนี่มึงเหมาะเอาไปทำหนังไอสัตว์นำแสดงโดยมึงเองเลยนะไอสยามราชชาติชั่วและการที่ไอทนายชั่วสยามราชนำเอกสาร ดี เอส ไอ มาประกอบในข่าว fake news ของมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการสื่อสารคอนเทนต์ที่ไม่ตรงปกจงใจ
ปิดข้อเท็จจริงกับสังคม
เอาเอกสารที่ ดี เอส ไอ ส่งให้ศาลอาญาเอามาอ้างเป็นเอกสารสรุปสำนวนสั่งฟ้องเฉยแม่ จิตใจมึงนี่เนาะ
หน้าด้านจริงๆเลยเชียว
ไม่ต่างอะไรกับการปลอมแปลงเอกสารหรือการใช้เอกสารผิดวัตถุประสงค์ถึงตรงนี้ก็สะท้อนให้พวกเราได้เห็นแล้วว่าขบวนการกลุ่มคนทุจริตได้หันมาตอบโต้โจมตีผู้ที่ดำเนินคดีมันตามกฎหมายโดยมีนักกฎหมายทนายชั่วสนับสนุนอยู่แถมทำกับบริษัทมหาชนที่เป็นรัฐวิสาหกิจของประเทศพวกมึงโกงเขาเท่ากับโกงประเทศชาติและโกงคนไทยทั้งชาติทั้งแผ่นดินแม่บักหาจิกนี่นั่นก็เพราะปตท.ยังเป็นรัฐวิสาหกิจที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ยังมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และปตท.มีหน้าที่ต้องส่งเงินรายได้เข้ารัฐปีละหลายหมื่นล้านบาทเช่นปีที่แล้วปตท.เขาก็ส่งเงินถึงรัฐถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวเชียวนะพอมาปีนี้ปีหกเจ็ดเฉพาะเก้าเดือนแรกคือเดือนมกราถึงเดือนกันยาหกเจ็ดปตท.เขาก็ส่งเงินให้รัฐถึง สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทภายในเก้าเดือนดังนั้นเมื่อมีแก๊งนักการเมืองร่วมมือกับอดีตผู้บริหารปตท.ทุจริตโคตรโกงปตท.ก็เปรียบเสมือนการปล้นเงินจากประเทศชาติและประชาชนไงล่ะจ๊ะใครจะยอมให้โจรมาปล้นเงินรายได้ของประเทศกันละวะเหตุผลเพียงเท่านี้เนี่ยแหละที่คิงจะต้องนำมาเล่าให้พวกเราฟังกันนะจ๊ะเพราะคิงนั้นยึดมั่นการด่าทุกพรรคทุกขั้วทุกตัวที่ชั่วช้าจะด่าแม่หมดทุกบริษัทและทนายชั่วก็ไม่เว้นเว้นเว้น
ด่าแม่หมดไม่สนว่าลูกใคร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้พวกแก๊งสวาปามและคนไทยที่รักชาติได้ฟังกันด้วยนะจ๊ะ